บทที่สามร้อยสิบหกเข้าสู่ใจกลางป่าน้ำแห่งชีวิต ภายในไม่กี่วันกำลังเสริมจำนวนมากก็มาถึงเป็นชุด คนแรกที่มาถึงคือปรมาจารย์วิญญาณผู้ทรงพลังจากสามทวีป หลังจากรู้ว่ากองทัพสัตว์วิญญาณได้ล่าถอยแล้วผู้ทรงพลังเหล่านี้ยังคงอยู่ในเมืองเชรคชั่วคราว เนื่องจากการสูญเสียอย่างหนักสถาบันสื่อไหลเคอร์จึงไม่ได้ใช้ผลกำไรจากการต่อสู้ครั้งนี้ เพื่อขอบคุณเหล่าปรมาจารย์วิญญาณที่มาเยือนไม่ใช่เพราะเมืองเชรคตรณี แต่เป็นเพราะทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับการสร้างใหม่นั้นมีมากเกินไป อย่างไรก็ตามปรมาจารย์วิญญาณเหล่านี้ที่มาช่วยไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างแน่นอน สถาบันสื่อไหลเคอร์ถือโอกาสนี้แบ่งปันหัวข้อการวิจัยที่สำคัญ ทุกอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณรวมถึงความคืบหน้าในปัจจุบันของการวิจัยของสถาบันสื่อไหลเคอร์ และแม้แต่ข้อตกลงชั่วคราวระหว่างฮัวอีห้าวและตี้เทียนล้วนรวมอยู่ในข่าวนี้ ปรมาจารย์วิญญาณของทั้งสามอาณาจักรรู้เป็นครั้งแรกว่าในโลกนี้มีพลังสีแดงที่สามารถแทนที่แหวนวิญญาณได้ ยิ่งไปกว่านั้นมันมีพลังมากกว่าแหวนวิญญาณด้วยซ้ำ ภายใต้เจตนาเกินจริงของสถาบันสื่อไหลเคอร์บทบาทของจิตวิญญาณได้รับการขยายอย่างมาก แม้ว่าในปัจจุบันจะไม่มีตัวอย่างในสถาบันสื่อไหลเคอร์แต่อย่าลืมว่าฮัวอีเฮ่าเคยปล่อยสาวหิมะ เมื่อเขาเข้าร่วมในการแข่งขันทั่วทั้งทวีปที่สองปรมาจารย์วิญญาณหลายคนที่มาช่วยเหลือในครั้งนี้ได้เข้าร่วมการแข่งขัน และได้รับการช่วยเหลือจากผู้นำของฮัวอีเฮ่าแน่นอนว่าเขารู้ดีเกี่ยวกับสาวหิมะในสนามรบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อฮัวอีเฮ่าใช้การฝึกฝนวงแหวนที่ห้าของเขาเพื่อเอาชนะ ร่างที่แท้จริงของปรมาวิญญาณชั่วนาชั่วระยานเจ็ดวงไม่ใช่ความพยายามร่วมกันของจักรพรรดิหิมะและจักรพรรดิน้ำแข็งใช่ไหม ทั้งหมดนี้ได้กลายมาเป็นพลังแห่งจิตวิญญาณ ชั่วขณะหนึ่งคำว่าวิญญาณเริ่มได้รับความนิยมอย่างเงียบๆทั่วทั้งทวีป และชื่อใหม่ก็ปรากฏขึ้นในโลกของปรมาจารย์วิญญาณ น่าเสียดายอย่างเดียวคือสถาบันสื่อไหลเคอยังไม่ได้ประกาศคาถาหลอมวิญญาณหมายความว่าเมื่อการวิจัยประสบความสำเร็จ โครงการนำร่องสำหรับการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณจะถูกจัดตั้งขึ้นในเมืองเชรคเพื่อรับใช้ปรมาจารย์วิญญาณส่วนใหญ่ ในเวลาเดียวกันในบรรดาปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดจากแหล่งนี้ มีผู้ที่เข้าถึงจุดคอขวดในการเรียกพลังวิญญาณใครๆก็ทำได้แต่มีเพียงหนึ่งร้อย คนเท่านั้น ไม่มีรางวัลสำหรับหนึ่งร้อยคนนี้ แต่ไม่มีการรับประกันว่าการหลอมรวมวิญญาณจะประสบความสำเร็จและจะมีความเสี่ยงบางอย่าง ธรรมชาติของมนุษย์มักมีการผจญภัยอยู่เสมอ มีปรมาจารย์วิญญาณหลายพันคนจากแหล่งนี้และหลายคนถึงจุดคอขวดของพลังวิญญาณ ในท้ายที่สุดมีคนห้าสิบหกคนลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมในการทดลองที่เป็นอันตราย แต่อาจแหวกแนวสถาบันสื่อไหลเคอร์เสนอสถานที่ที่เหลืออีกสี่สิบสี่คน ในบรรดาปรมาจารย์วิญญาณนับร้อยเหล่านี้ผู้ที่มีระดับพลังยุทธต่ำที่สุดคือผู้ที่มีสามระดับ และผู้ที่มีระดับสูงสุดก็ยังเป็นผู้ที่มีแปดระดับด้วยซ้ำ อาจกล่าวได้ว่ามันเกือบจะครอบคลุมระดับปรมาจารย์วิญญาณเกือบทุกระดับ อาสาสมัครเหล่านี้จะอยู่ที่เมืองเชรคชั่วคราวเพื่อรอข่าวจากฮัวอีเฮา สถาบันเชรคใช้ความคิดที่ไม่เห็นแก่ตัวอีกครั้งเพื่อเผชิญหน้ากับโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัว แน่นอนว่านี่เป็นจุดที่ฉลาดที่สุดของพวกเขาด้วยเมื่อการวิจัยเกี่ยวกับจิตวิญญาณประสบความสำเร็จ การดำรงอยู่ของวิญญาณสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วผ่านอาสาสมัครเหล่านี้ ที่ได้รับการหลอมรวมวิญญาณฟรี นี่คือสิ่งที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ต้องการโปรโมทจริงๆ ประโยชน์ที่ได้รับจากจิตวิญญาณคือแรงผลักดันสำหรับการพัฒนาในอนาคต เฉพาะเมื่อสัตว์วิญญาณทั้งหมดรู้สึกว่ามันดีแค่ไหนทุกคนจึงจะเลิกล่าสัตว์วิญญาณและเปลี่ยนไปใช้ ความสัมพันธ์แบบอื่นกับวิธีการหลอมรวมนี่อาจเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขความเกลียดชัง และความขัดแย้งระหว่างปรมาจารย์วิญญาณและสัตว์วิญญาณ สถาบันสื่อไหลเคอร์กำลังเตรียมการอย่างเข้มข้นและหลังสงครามจบลง ฮัวอีเฮาถูกนำกลับไปยังสถานที่อันตรายในวงแหวนหลักของป่าชิงโต้โดยเทพสัตว์ร้ายตี้เทียน ปีกขนาดใหญ่มาบรรจบกันและหลังจากเข้าสู่ป่าชิงโต้ร่างกายของตี้เทียนก็เริ่มหดตัวอย่างรวดเร็ว ไม่นานเขาก็กลับมามีรูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์อีกครั้ง แสงสีดำถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาพันรอบร่างของฮัวอีเฮาและบินต่อไปกับเขา พวกเขาทั้งสองบินไปยังสถานที่อันตรายในเวลาเดียวกัน ในเวลานี้พวกเขาดูเหมือนพี่น้องมากกว่ามนุษย์และสัตว์ร้าย ฮัวอีเฮาไม่ได้พูดอะไรสักคำเขารู้ดีว่างานที่เขาต้องทำต่อไปนั้นยากลำบากเพียงใด แต่เขาก็รู้สึกขอบคุณอยู่ในใจเช่นกัน ขอบคุณสำหรับสติปัญญาและความสงบของตี้เทียน คราวนี้สัตว์วิญญาณตายเกือบ สองร้อย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ รายแม้ว่าจะมีสัตว์วิญญาณอย่างน้อยหลายล้านตัวที่อาศัยอยู่ในป่าชิงโต้ แต่สัตว์เหล่านั้นที่ตี้เทียนนำออกมานั้นเป็นสัตว์ที่มีพลังการต่อสู้ที่แท้จริงอย่างน้อยก็มีส่วนสำคัญ การสูญเสียครั้งนี้ต้องทำลายความมีชีวิตชีวาของป่าชิงโต้ สถานที่อันตรายใหญ่มาถึงแล้ว ตีเทียนนำฮัวอีเฮ่าผ่านมงกุฎต้นไม้และล้มลงอย่างช้าๆ ฮัวอีเฮ่าเคยคิดมาก่อนแต่การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันของทิวทัศน์รอบตัวเขาทำให้เขาตื่นขึ้นมาแต่แล้วเขาก็ตะลึง สถานที่อันตรายในป่าชิงโต้เป็นที่รู้จักว่าเป็นหนึ่งในสถานที่อันตรายที่น่ากลัวที่สุดในทวีป ไม่มีปรมาจารย์วิญญาณคนใดกล้าก้าวเท้ามาที่นี่อย่างง่ายดายอาจกล่าวได้ว่านี่เป็นพื้นที่ต้องห้ามสำหรับมนุษย์ ฮัวอีเฮ่าเคยจินตนาการถึงสถานที่อันตรายมากกว่าหนึ่งครั้ง เมื่อเขายังเด็กเขาคิดเสมอว่าสถานที่อันตรายนั้นจะต้องเต็มไปด้วยความชั่วร้ายและความดุร้ายทุกรูปแบบ แต่ฉากแบบไหนที่ถูกนำเสนอต่อเขาในขณะนี้ สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือทะเลสาบทะเลสาบมีขนาดไม่ใหญ่นักและมองเห็นอีกด้านหนึ่งได้ในพริบตา ดูเหมือนว่าจะมีขนาดเกือบเท่ากับทะเลสาบโพไซดอน ทะเลสาบเรียบราวกับกระจกและน้ำในทะเลสาบสีเขียวอ่อนก็เหมือนกับหยกธรรมชาติที่สวยงามที่สุด ส่องแสงสีเขียวที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวารอบๆทะเลสาบมีต้นไม้โบราณสูงตระหง่าน สูงตระหง่านขึ้นไปบนท้องฟ้ามีหมอกจางๆบนทะเลสาบ และอากาศชื้นทำให้กลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของพืชพันธุ์ปรากฏบนใบหน้าที่นี่เต็มไปด้วยลมหายใจแห่งชีวิตและความมีชีวิตชีวาก็มากกว่าโลกภายนอกหลายเท่าเป็นอย่างน้อย ที่นี่องค์ประกอบทางธรรมชาติของคุณลักษณะต่างๆทำงานอยู่ และพลังของพวกมันก็ไม่ได้เลวร้ายไปกว่าธาราสองขั้วที่เขาเคยไปเยี่ยม ที่นี่เปรียบเสมือนสถานที่ที่ชีวิตถือกำเนิดขึ้นราวกับว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่าชิงโต้ได้กำเนิดมาจากที่นี่ ที่นี่เต็มไปด้วยรสชาติแห่งสวรรค์และโลก ดูเหมือนว่าแม้แต่เสียงเพียงเล็กน้อยก็สามารถทำลายความสงบและความงามของที่นี่ได้ ที่นี่เป็นสถานที่อันตรายหรือไม่ในหัวใจของฮัวอีเฮาสถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนสวรรค์สำหรับสิ่งมีชีวิต ลมสีดำรอบตัวเขาจางหายไปและตี้เทียนก็ยืนเงียบๆข้างฮัวหยูห่าวคุณสัมผัสไหมที่นี่สวยงามไหม ฮัวอีเฮาตอบโดยไม่ลังเล มันสวยงามมาก นี่เป็นเพียงสวรรค์บนดินดูเหมือนเป็นสถานที่ที่เทพีแห่งธรรมชาติอาศัยอยู่ ตี้เทียนพูดเบาๆใช่นี่คือสถานที่แห่งชีวิตกำเนิดทะเลสาบที่คุณเห็นคือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งชีวิตในป่าชิงโต้ของเรา ทะเลสาบนี้มีอยู่แล้วเมื่อหลายล้านปีก่อนใช่มันเป็นเองที่ทำให้เกิด สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในป่าชิงโต้ถือเป็นปาฏิหาริย์ในตัวเองใช้เวลาหลายล้านปีในการทำให้ป่าชิงโต้มีความสมดุลทางนิเวศวิทยา ที่นี่เขาหยุดชั่วคราวดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัวเล็กน้อย ฮัวอีเฮ่าไม่ได้มองเขา ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถมองเห็นดวงตาของเขาได้ เขาตกใจมากกับทิวทัศน์ที่สวยงามที่อยู่ตรงหน้าเขา น้ำแห่งชีวิตใช่แล้วชื่อนี้เท่านั้นที่สามารถแสดงถึงความงดงามของมันได้ ฉันไม่คาดคิดมาก่อนพื้นที่หลักที่มนุษย์เราเรียกว่าเป็นสถานที่อันตรายนั้นสวยงามมาก ตี้เทียนกล่าวอย่างเศร้าใจนี่คือผลงานชิ้นเอกของธรรมชาติ แหล่งกำเนิดของชีวิตที่ธรรมชาติมอบให้กับโลกนี้ฉันหวังว่าสิ่งที่คุณพูดในวันนี้จะเป็นความจริง ฮัวอีเฮ่าพยักหน้าหันไปมองตี้เทียนแล้วพูดว่า สัตว์วิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้หากไม่มีสัตว์วิญญาณ ย่อมไม่มีปรมาจารย์แห่งวิญญาณโดยธรรมชาติและฉันกลัวว่าจะไม่มีสถานที่ที่สวยงามเช่นนี้ ไม่ต้องกังวลฉันจะทำให้ดีที่สุดคุณควรรู้ว่าเดิมพันของฉันคือชีวิตและชีวิตมนุษย์ เช่นเดียวกับสัตว์วิญญาณนั้นคงอยู่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทำไมตี้เทียนทำไมในขณะนี้เสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวดังขึ้นและร่างสีทองเข้มก็มาถึงที่นี่เกือบจะราวกับสายฟ้า เขาอยู่ในร่างมนุษย์เช่นกันแต่เขาดูเหมือนผู้ชายที่แข็งแกร่งเขาสูงสองเมตรและกล้ามเนื้อของเขาแข็งแกร่งมาก เขาไม่เห็นฮัวอีเฮ่ายืนอยู่ข้างตี้เทียนเขายกมือขึ้นและดาบสีทองเข้มที่น่าสะพรึงกลัว ยื่นออกมาจากกรงเล็บของเขาและเขาก็ตรงไปที่ฮัวอีเฮ่าเพื่อคว้าเขามา ฮั่วอวี่เฮ่ายืนอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับในที่นี้เขารู้ดีว่าเขาไม่สำคัญแค่ไหน ตี้เทียนขมวดคิ้วและพูดว่าหมีทองหม่นอย่าสร้างปัญหาเลยด้วยการโบกมือขวาของเขา บาเรียสีดำก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าฮั่วอวี่เฮ่าด้วยเสียงเสียดสีที่รุนแรง มันขัดขวางการโจมตีของหมีทองหม่น ใช่ชายผู้แข็งแกร่งคนนี้เป็นร่างมนุษย์ของหมีทองหม่นอย่างแน่นอน หมีทองหม่นจ้องมองไปที่ตี้เทียนและพูดว่าตี้เทียนคุณรู้ไหมว่าเราเสียชีวิตไปกี่พี่น้องมีเพื่อนตายไปกี่คน เมื่อเห็นว่ามนุษย์ที่แสดงความเกลียดชังเหล่านี้กำลังจะถูกพวกเรากำจัดออกไปทำไมจึงคุณสั่งถอยทำไม ทันใดนั้นดวงตาของตี้เทียนก็สว่างขึ้นและสีทองที่สดใสก็เปล่งประกายความสง่างามที่น่าเกรงขาม แรงกดดันราวกับราชาอันทรงพลังนั้นควบแน่นเป็นหน้ากากทองคำซึ่งปกคลุมหมีทองหม่นโดยตรง เสียงของหมีทองหม่นหยุดกระทันหันและความโกรธบนใบหน้าของเขาก็กลายเป็นความกลัว รัศมีสีทองเข้มที่เปล่งออกมาจากร่างกายของเขาต้านทานแรงกดดันของตี้เทียน จำไว้ว่าถ้าคุณพูดด้วยน้ำเสียงนี้อีกครั้งอาหารเช้าของฉันในวันนี้จะเป็นอุ้งเท้าหมีของคุณตี้เทียนพูดเบา ฮ่าฮ่า เห็นได้ชัดว่าความเย่อหยิ่งของหมีทองหม่นถูกระงับและเขาก็ก้มศีรษะลงฉันขอโทษแต่สมาชิกกลุ่มจำนวนมากเสียชีวิตฉัน ตี้เทียนถอนแรงกดดันออกไปฉันรู้ฉันไม่รู้สึกแย่เหรอ คราวนี้ความแข็งแกร่งของมนุษย์เกินกว่าที่เราคาดไว้มาก และกำลังเสริมก็มาถึงแล้ว คุณเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าเราเสี่ยงทุกอย่าง ราคาจะคือการทำลายเมืองเชรคมนุษย์อาณาจักรทั้งสามจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเราบริโภคมากเกินไปแล้วในเมืองเชรค หมีทองหม่นตกตะลึงสติปัญญาของเขาด้วยกว่าพลังโจมตีของเขาอย่างเห็นได้ชัดเขาตะลึงเล็กน้อยอยู่พักหนึ่ง แสงและเงาไม่กี่แวบผ่านไปและมีคนอีกสองสามคนที่อยู่ตรงหน้าตี้เทียนพวกเขาคือหงส์ระกด ต้นไม้ตาปีศาจและราชาแดง ฮั่วอวี่เฮ่ายืนเคียงข้างและแอบถอนหายใจห้าในสิบสัตว์ดุร้ายที่ปรมาจารย์วิญญาณกลัวปรากฏตัวต่อหน้าเขา รวมถึงเทพสัตว์ร้ายหมายเลขหนึ่งและในร่างกายของเขาก็มีสัตว์ร้ายอันดับเจ็ดด้วย สัตว์ดุร้ายสิบอันดับแรกรวมถึงราชินีหิมะราชินีหิมะจักรพรรดิหยกน้ำแข็งแมงป่องมารวมตัวกัน มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในขณะนี้ร่องรอยของความกลัวในใจของเขาหายไปและสงบลงอย่างยิ่ง ประสบการณ์ดังกล่าวนอกจากจะน่าตื่นเต้นแล้วยังเต็มไปด้วยหนามอีกด้วย ใบหน้าของต้นไม้ตาปีศาจและราชาแดงก็น่าเกลียดเช่นกันหงรกต่มศีรษะลง ใบหน้าที่สวยงามของเธอซีดเล็กน้อยและดวงตาที่สวยงามของเธอก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า นั่งลง ตี้เทียนกล่าวอย่างใจเย็น สัตว์ดุร้ายทั้งสี่มองมาที่เขาและนั่งลงบนพื้นตรงหน้าเขา ตี้เทียนหันไปมองฮั่วอีเฮ่านั่งลงด้วย ฉันบอกคุณไปแล้วว่าฉันบอกคุณก่อนที่จะขังคุณไว้ บอกพวกเขาอีกครั้งแล้วปล่อยให้จักรพรรดิหิมะออกมาด้วย ตกลงฮั่วอีเฮ่าพยักหน้านั่งลงและเปิดดวงตาแห่งโชคชะตาแล้วปล่อยสาวหิมะ เขาเล่าถึงสิ่งที่เขาเคยพูดเพื่อโน้มน้าวตีเทียนมาก่อนรวมถึงการสนทนาครั้งก่อนของเขากับตีเทียน สงครามมีแต่จะทำลายการสร้างผลประโยชน์ที่สูงขึ้นเป็นวิธีการพื้นฐานในการแก้ปัญหา เมื่อฟังคำพูดของฮั่วอีเฮ่าดวงตาของหงระกดก็ค่อยๆเพ่งความสนใจไป ต้นไม้ตาปีศาจก็ครุ่นคิดเช่นกันแต่เห็นได้ชัดว่าราชาแดงและหมีทองหม่นเข้าใจเพียงบางส่วนเท่านั้น ราชาแดงขมวดคิ้วเป็นครั้งคราวและหมีทองหม่นก็มองดูฮั่วอีเฮ่าด้วยท่าทางดุร้ายเป็นครั้งคราว ฮั่วอีเฮ่าไม่กลัวและพูดต่อ ตี้เทียนกล่าวพวกคุณทุกคนได้ยินสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่าหากสิ่งที่เขาพูดสามารถรับรู้ได้ รูปแบบของทั้งทวีปก็อาจเปลี่ยนไปด้วยเหตุนี้เขาคือผู้ที่ถูกสังเวยโดยสัตว์ร้ายและเขายังสืบทอดมรดก มรดกของสัตว์มงคลกล่าวคือถ้าเขาตายโชคของชิงโต้ก็จะถูกตัดออกไป ทั้งราชาแดงและหมีทองหม่นเข้าใจคำพูดสุดท้ายของตี้เทียน การเปลี่ยนแปลงโดยตรงที่สุดขึ้นวงตาของหมีทองหม่นเมื่อเขามองไปที่ฮั่วอีเฮ่าก็ดุร้ายน้อยลงทันที ไม่ว่าเขาจะดุร้ายแค่ไหนเขาก็ไม่กล้าพูดตลกเกี่ยวกับสถานที่ที่เขาอยู่อาศัยอยู่ หงระกดมองไปที่ฮั่วอีเฮ่าในระยะใกล้ดวงตาสีมรกตที่สวยงามมากเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับสัตว์มงคล ทำไมสัตว์มงคลถึงเสียสละเพื่อคุณคุณช่วยบอกเราเกี่ยวกับกระบวนการรับได้ไหมรู้จักกันเหรอ ฮั่วอีเฮ่าลังเลอยู่ครู่หนึ่งร่องรอยของความเจ็บปวดแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา ทุกวันนี้เพื่อรักษาความสงบของตัวเองเขาไม่เต็มใจที่จะให้เวลาตัวเองในการคิด เพียงเพราะเขากลัวที่จะคิดถึงการตายของชิวเอ๋อ ในเวลานี้หงระกดถามแต่เขาออดไม่ได้ที่จะคิดเกี่ยวกับมันดวงตาของสัตว์ดุร้ายทั้งห้าจับจ้องมาที่เขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่หงระกดถามคือสิ่งที่สัตว์ดุร้ายอีกสี่ตัวอยากรู้ อาจกล่าวได้ว่าสัตว์มงคลของจักรพรรดิราชสีห์อสามสิงเป็นสัตว์ที่มีเกียรติที่สุดในป่าชิงโต้ทั้งหมด แม้แต่จักรพรรดิเทียนก็ยังไม่คิดว่าตัวเองมีเกียรติมากกว่าเธอ แต่เธอเต็มใจที่จะเสียสละเพื่อมนุษย์ซึ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับสัตว์ดุร้ายทั้งห้าที่จะเข้าใจ ฮัวอีเฮ่าหายใจเข้าลึกๆพึมพำชิวเอ๋อและฉันพบกันที่ชิงโต้คราวนั้นฉันมาที่ป่าเพื่อรับแหวนวิญญาณ ผู้อาวุโสคุณยังจำเวลานั้นได้ไหมเราและสิ่งที่เกิดขึ้นถึงราชสีห์ทองคำสามตา มีนัยยะแห่งความประหลาดใจในดวงตาของตี้เทียนคุณคือเด็กที่ขอให้ฉันมอบสัตว์ร้ายวิญญาณ เพื่อแลกกับสัตว์ทองคำสามตาหรือเปล่าครั้งนั้นคือผู้เฒ่าคนนั้นที่มากับคุณใช่ไหม ฮั่วอวี่เฮ่าพยักหน้าและกล่าวว่าใช่ถึงเวลานั้นแล้วผู้เฒ่าเสวียนพาตงเอ๋อและฉันเข้าไปในป่าชิงโต้ เราได้พบกับราชสีห์ทองคำสามตาโดยบังเอิญและเธอก็ถูกผู้เฒ่าเสวียนจับตัวไปหน้าผากของฉัน และหน้าผากของเธอก็สัมผัสกันเป็นผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดระหว่างเราในจิตใจของกันและกัน มีความทรงจำของกันและกันและในขณะนั้นเองที่ฉันเปิดดวงตาแห่งโชคชะตา ซึ่งทำให้ฉันปรับปรุงตัวเอง คุณสมบัติทางจิตวิญญาณเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากออกจากป่าชิงโต้ผลกระทบโดยตรงที่สุดของเหตุการณ์นี้ต่อฉันคือการปรับปรุงความแข็งแกร่งของฉัน แม้ว่าจะมีความทรงจำเกี่ยวกับราชสีห์ทองคำสามตาอยู่ในใจของฉันมากขึ้นแต่ความทรงจำของเธอก็ง่ายเกินไป พวกเขาทั้งหมดอยู่ในนั้นป่าใหญ่ในระหว่างกระบวนการฝึกฝนมีการเปลี่ยนแปลงไม่มาก ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ตรวจสอบอะไรอย่างระมัดระวังอย่างไรก็ตามเธอบอกฉันในภายหลัง ว่าเป็นเพราะการติดต่อนั้นทำให้เธอมีความทรงจำอยู่ในใจให้เธอได้เห็นความมหัศจรรย์ของโลกมนุษย์ของเรา แล้วเธอก็เลือกที่จะแปลงร่างเป็นมนุษย์และเข้าสู่โลกมนุษย์ของเรา เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดใบหน้าของสัตว์ร้ายทั้งห้าก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อยโดยเฉพาะราชาแดง เขามีหน้าที่ดูแลสัตว์มงคลมาเป็นเวลานานแต่เมื่อสัตว์มงคลจากไปก็ไม่มีใครรู้ ฮั่วอวี่เฮ่ากล่าวต่อเธอเข้าสู่โลกมนุษย์กลายร่างเป็นร่างที่สวยที่สุดในใจของฉัน ตามความทรงจำของฉันแล้วเดินเข้ามาในชีวิตของฉัน เขาเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับการพบกันครั้งแรกระหว่างเขากับหวังชิวเอ๋อบวกกับอารมณ์ที่พลิกผันระหว่างเขากับตงเอ๋อ คราวนี้เขาเล่าอย่างระมัดระวังเพราะเขาจมอยู่กับเรื่องนี้โดยไม่รู้ตัว ในความทรงจำสองร่างยังคงแวบขึ้นมาในใจของเขาและความทรงจำทั้งหมดก็ชัดเจนมาก สัตว์ดุร้ายทั้งห้านั้นเต็มไปด้วยความโกรธและเหนื่อยล้าหลังการต่อสู้ อย่างไรก็ตามในเรื่องราวที่ฮั่วอวี่เฮ่าเล่าอารมณ์ของพวกเขาก็ค่อยๆสงบลง แม้แต่หมีทองหม่นที่ดุร้ายที่สุดก็ค่อยๆถูกนำเข้ามาในโลกของฮั่วอวี่เฮ่า ฮั่วอวี่เฮ่าพูดอย่างดื่มด่ำมากในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเปิดใจแล้วเมื่อเขาบอกว่าตงเอ๋อเลือกที่จะฆ่าตัวตาย เพื่อตัวเองในหุบเขาเฉียนคุณสุริยันจันทราและในที่สุดก็พลอยหลับไป หงระกฎก็ช่วยไม่ได้แต่อุทานออกมาราวกับว่าเขารู้สึกเช่นเดียวกัน เมื่อเขาเล่าว่าเขาเผาทะเลแห่งวิญญาณเพื่อช่วยชิวเอ๋อได้อย่างไร แต่สุดท้ายเขาก็ช่วยชิวอผ่านการเสียสละการแสดงออกของสัตว์ดุร้ายทั้งห้านั้นดูน่าเบื่อเล็กน้อย ในบรรดาสัตว์ร้ายทั้งห้าแม้แต่ราชาแดงซึ่งมีระดับพลังยุทธที่อ่อนแอที่สุดก็อาศัยอยู่ในโลกนี้มาเป็นเวลา สองร้อยหกสิบ ศูนย์ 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 ปี โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาได้ยินและเห็นว่าทุกคำพูดที่ฮั่วอวี่เฮ่าบอกนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ พลังทางจิตวิญญาณของเขาเสริมเรื่องราวอันแสนสาหัสนี้ เมื่อพวกเขาเรียนรู้ครั้งแรกว่าสัตว์ร้ายสีทองสามตาเสียสละเพื่อมนุษย์จริงๆสัตว์ดุร้ายทั้งห้าตัวเกือบทุกคนคิดว่ามนุษย์หลอกลวงเธอแต่ในขณะนี้พวกเขาเข้าใจว่ามีกระบวนการที่ซับซ้อนเช่นนี้ มีการหลอกลวงในเรื่องนี้หรือไม่บางอย่างเป็นเพียงความรักของมนุษย์ที่ยากจะเข้าใจในโลกของสัตว์วิญญาณ น้ำตาไหลออกมาจากตาของหงส์รกตราชาแดงขมวดคิ้วในความคิดต้นไม้ตาปีศาจดูสับสนเล็กน้อย แต่หมีทองหม่นมีสีหน้าขุ่นเคืองในสายตาของจักรพรรดิอสูรตี้เทียนมีความรู้สึกสูญเสีย แต่ละคนมีปฏิกิริยาต่างกันแต่พวกเขาทั้งหมดก็ถูกดึงเข้าไปในเรื่องราว ชิวเอ๋อชิวเอ๋อริมฝีปากของฮั่วอี่เฮ่าเม้มแน่นแต่ยังคงกระตุกอยู่ ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่างน้อยตงเอ๋อยังมีชีวิตอยู่และยังคงคิดถึงเธอ แต่ชิวเอ๋อจากไปตลอดกาลไม่เหลือแม้แต่กระดูกเลย ใบไม้ใบใหญ่เท่าฝ่ามือสองใบถูกยื่นให้เขาบนใบไม้มีสนามสีเขียวแห่งชีวิตเปล่งแสงที่ใสจาง เมื่อฮั่วอี่เฮ่าหันกลับไปมอง สิ่งที่เขาเห็นคือหงส์ระกดซึ่งดวงตาของเขามัวไปด้วยน้ำตาเช่นกัน ขอบคุณฮั่วอี่เฮ่าหยิบน้ำแห่งชีวิตขึ้นมาดื่มช้าๆลมหายใจอันอุดมสมบูรณ์เติมเต็มร่างกายของเขา แต่ไม่สามารถชำระล้างความโศกเศร้าอันลึกล้ำในหัวใจของเขาได้ ตี้เทียนถอนหายใจอย่างเงียบๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าฉันไม่คาดหวังว่าสัตว์มงคลจะตายเพราะสิ่งนี้ หงรกตมหน้าลงแล้วพูดว่าแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันรู้สึกว่าการเลือกของเธอไม่ผิด แม้ว่ามันจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็อาจเป็นช่วงเวลาแห่งความผันผวนทางอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดในชีวิตของเธอ หมีทองหม่นตะคอกและพูดว่ามนุษย์นั้นซับซ้อนจริงๆถ้าคุณชอบก็แค่คว้ามันมาผสมพันธุ์ ต้นไม้ตาปีศาจเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่าเจ้ารู้วิธีผสมพันธุ์อารมณ์ของมนุษย์ละเอียดอ่อนกว่าของเจ้าหลายเท่า หมีทองหม่นจ้องมองอย่างดุเดือดจะเกิดอะไรขึ้นกับการผสมพันธุ์การผสมพันธุ์เป็นเรื่องปกติ ถ้าฉันไม่ผสมพันธุ์เราจะไม่สามารถสืบเชื้อสายตระกูลและพัฒนาป่าชิงโต้ของเราได้อย่างไร ต้นไม้ตาปีศาจสูดจมูกแต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถจะทำให้ชายคนนี้ขุ่นเคืองได้ ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไรอีก ราชาแดงยังคงนิ่งเงียบเมื่อเทียบกับสัตว์ร้ายอีกสี่ตัวสถานะของเขาก็ต่ำกว่ามาก ตี้เทียนกล่าวว่าสัตว์มงคลนั้นตายแล้วและไม่สามารถเอาคืนได้คุณคิดอย่างไรกับสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ต้นไม้ตาปีศาจกล่าวว่ามันค่อนข้างน่าเชื่ออย่างน้อยก็มีตัวอย่างของสาวหิมะ แต่ถ้าคุณเสียสติหลังจากกลายเป็นวิญญาณมันก็จะไม่เหมือนกับความตายเหรอ เจ้าตัวเล็กยังไงล่ะคุณแน่ใจหรือว่าสัตว์วิญญาณของเรายังสามารถรักษาจิตใจของมันได้หลังจากกลายเป็นวิญญาณแล้ว ฮัวอีเฮากล่าวว่าอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นจักรพรรดิหิมะอยู่ในสถานการณ์พิเศษในเวลานั้น พลังมหาศาลของเธอระเบิดถ้าอาจารย์ของฉันจากโลกอื่นไม่เผาจิตสำนึกของฉันฉันคงตายไปนานแล้ว ถ้าสัตว์วิญญาณธรรมดาและปรมาจารย์วิญญาณมนุษย์ของเราทำการหลอมรวมวิญญาณ สถานการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ดังนั้นฉันมั่นใจมากว่ามันจะประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้โกหกในตัวเขาไม่เพียงแต่จักรพรรดิหิมะเท่านั้นที่เป็นวิญญาณ แต่หนอนไหมน้ำแข็งก็เป็นวิญญาณด้วย เขามีสติดีมากและตอนนี้เขากำลังสาปแช่งสัตว์ดุร้ายทั้งห้าที่อยู่ตรงหน้าเขาในทะเลวิญญาณของเขา เพียงแต่ว่าพี่เทียนเมิงไม่กล้าแสดงหน้าในขณะนี้มิฉะนั้นฮัวอีเฮ่าจะประสบปัญหาใหญ่ หงระกดกล่าวว่าฉันคิดว่าเราสามารถลองดูได้หลังจากสงครามครั้งนี้ชาวชนเผ่าจำนวนมากได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายได้อีกต่อไปพวกเขาทำได้เพียงรอให้ชีวิตของพวกเขาผ่านไป ฉันเพิ่งสั่งให้ชนเผ่าของฉันรวบรวมพวกเขาร่วมกันและมุ่งความสนใจไปที่การรักษาแต่หลายคนทำได้แค่แขวนชีวิตไว้เท่านั้น ตี้เทียนพยักหน้าและพูดว่าเอาล่ะมาลองดูกันฮัวอีเฮ่าฉันหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ฮัวอีเฮ่าปาดน้ำตาจากใบหน้าของเขาและเป็นผู้นำเล็กน้อยเขาได้ยินเสียงเย็นเยือกจากเสียงของตี้เทียน ฉันเข้าใจดีเช่นกันว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรหากฉันล้มเหลว แต่คราวนี้มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทั้งมนุษย์และสัตว์วิญญาณ ความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาดีขึ้นกว่าเดิมมากและเขาก็มั่นใจ ผู้อาวุโสหงระกดก่อนที่คุณจะดำเนินการเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณ ฉันอยากจะรบกวนคุณในการโน้มน้าวสัตว์วิญญาณเหล่านี้ที่เข้าร่วมในพิธีเป็นการส่วนตัว การบาดเจ็บของพวกเขาทั้งหมดเป็นเพราะพวกเรามนุษย์และพวกมันจะต้องเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อมนุษย์อย่างพวกเรา แต่การเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณต้องทั้งสองฝ่ายต้องเต็มใจที่จะทำมันให้สำเร็จ ไม่เช่นนั้นหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เต็มใจเล็กน้อยก็จะล้มเหลวอย่างแน่นอน คุณต้องเอาใจพวกเขาให้มีโอกาสประสบความสำเร็จขณะเดียวกันฉันมีข้อเสนอแนะ ยกเว้นสำหรับผู้ที่เข้าร่วมในสงครามและได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง นอกจากสัตว์วิญญาณแล้วเราสามารถหาสัตว์วิญญาณบางตัวที่กำลังจะจบชีวิต และไม่ได้เข้าร่วมในสงครามครั้งก่อนได้หรือไม่ และฉันกลัวว่าพวกเขาจะไม่สามารถละทิ้งความเกลียดชังของพวกเขาได้และใกล้จะตายแล้ว ฉันเชื่อว่าอารมณ์จะสงบลงมากเนื่องจากเป็นการทดลองเราจึงต้องพิจารณาความเป็นไปได้หลายประการ หงระกดมองไปที่ตี้เทียนซึ่งพยักหน้าเล็กน้อยแล้วพูดว่าเอาล่ะเตรียมตัวตามที่เขาพูดเถอะ ราชาแดงไปส่งข้อความถึงเชเร็กและขอให้พวกเขามาที่ชายป่าชิงโต้พร้อมกับผู้คนที่จะทำการทดลองภายในสามวัน หมีทองหม่นเม้มริมฝีปากแล้วพูดว่า พวกเขาจะมาเหรอ ฮัวอีเฮ่ามองเขาอย่างจริงจังและกล่าวว่าความร่วมมือทั้งหมดจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจของทั้งสองฝ่าย คลื่นสัตว์ร้ายนี้ได้นำความสูญเสียมาสู่ทั้งสองฝ่ายนับไม่ถ้วนหากความเกลียดชังนี้ไม่สามารถระงับได้จะไม่มีอนาคตสำหรับสิ่งใด ตี้เทียนกล่าวอย่างเย็นชาสิ่งที่เขาพูดก็สมเหตุสมผลหลังจากที่คุณกลับไปแล้ว โปรดยับยั้งผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตของป่าชิงโต้ของเรา ใครก็ตามที่ทำผิดอย่าตำหนิฉันที่หยาบคายแม้ว่าฉันจะเหลืออีกเพียงสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปีจากการเปลี่ยนแปลงครั้งที่เก้าของฉัน แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการตอนนี้คุณสามารถลองดูสิ เมื่อเขาพูดคำเหล่านี้ดวงตาของเขาจ้องมองไปที่หมีทองหม่นอยู่เสมอ ด้วยพลังของหมีทองหม่นเขาจึงรู้สึกว่าไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้เล็กน้อย ในป่าชิงโต้ในแง่ของพลังการต่อสู้โดยตรงนอกเหนือจากตี้เทียนแล้ว ราชาแห่งหมีทองหม่นยังเป็นคนเดียวที่เตือนเขาอย่างชัดเจนว่าอย่าทำอะไรบุ่มบาม ต้นไม้ตาปีศาจจ้องมองหมีทองหม่นจากด้านข้างด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม ในแง่ของพลังการต่อสู้เขาถามตัวเองว่าเขาไม่ดีเท่าหมีทองหม่นแต่เขาไม่ถือว่าหมีทองหม่นจริงจังเท่าไหร่ แม้ว่าตี้เทียนจะเสียชีวิตระหว่างการเปลี่ยนแปลงหมีทองหม่นก็จะไม่สามารถควบคุมป่าชิงโต้ได้ เกี่ยวกับประเด็นนี้ต้นไม้ตาปีศาจหงระกดและราชาแดงได้ทำข้อตกลงกันแล้ว เมื่อเผชิญกับแรงกดดันของตี้เทียนหมีทองหม่นก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากก้มหัวลง อย่างไรก็ตามลึกๆในดวงตาของเขากลับมีความขุ่นเคือง ตี้เทียนหันไปหาฮัวอีห้าวและพูดว่า เพียงแค่อยู่และพักผ่อนข้างน้ำแข็งชีวิต คุณควรกลับไปยังดินแดนของคุณเองหงระกดโปรดจัดการเรื่องนี้โดยเร็วที่สุด ใช่เธอเห็นด้วย สัตว์ร้ายทั้งสี่จากไปตามลำดับหลังจากที่ตี้เทียนเหลือบมองที่ฮัวอีเฮ่าเขาก็ลอยขึ้นมา ราวกับว่าร่างกายของเขาไม่มีแรงใดๆเลยและบินไปยังใจกลางทะเลสาบที่เปลี่ยนไปด้วยน้ำแห่งชีวิต สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับฮัวอีเฮ่าก็คือในขณะที่เขาเข้าใกล้ศูนย์กลางของน้ำแห่งชีวิต ร่างของตี้เทียนก็ค่อยๆจางหายไปจนกระทั่งเขาหายไป